สวัสดีครับทุกคนผมแม็ก The Game Room วันนี้เนี่ยผมจะมาพร้อมกับวิดีโอต้นกำเนิดของแชมป์ใหม่ไฟแรงเวอร์ ที่เพิ่งจะถูกอัพเข้ามาใน patch สิบสองจุดสอง เธอ kite เก่ง เธอเฟี้ยว เธอฟ้าว เธอมีทรงผมทรงพืชผักสวนครัว ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงนีออน ไม่ Zeri The Spark of Zaun ซึ่งจริงๆที่ผมเล่นมุกนี้เนี่ยนะ จริงๆแล้วมันมีเหตุผลนะครับทุกคน คือมันเกี่ยวข้องกับต้นกำเนิดของเธออยู่ เพราะว่าทั้ง Zeri และก็นีออนเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ เพราะว่าการร่วมมือกันระหว่างทีมสร้างแชมเปี้ยนและ agent ของ League of Legends กับ Valorant นั่นเอง ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย คือแค่ฟังเนี่ยก็ดูน่าสนใจแล้วใช่ไหม เพราะอย่างนั้นเนี่ยเราอย่ารอช้าไปเริ่มกันเลยกับวิดีโอต้นกำเนิด Zeri The Spark of Zaun จุดเริ่มต้นของสาวปืนกล auto คนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแปลกแต่ว่าก็สมเหตุสมผลอยู่มากทีเดียว ในขณะที่แชมเปี้ยนคนอื่นๆ เริ่มจาก hook ของ gameplay การปรากฏตัวใน lore หลัก หรือภาพวาด concept art Zeri เริ่มต้นจากการเป็นปืน ใช่แล้วครับออกัส บราวนิง game designer หลักของเกม ได้บอกว่าเขาต้องการที่จะนำความรู้สึกของการยิงปืนแบบเกม FPS เข้ามาใน League of Legends ซึ่งความสนุกและความน่าสนใจของเกม FPS เนี่ยมันอยู่ที่ว่าความแม่นยำเป็นตัวตัดสินหลัก ซึ่งในลีกเนี่ยถึงแม้จะมี เอ ดี ซี ที่สามารถโจมตีได้เร็วมากๆ แต่ก็ยังไม่มีใครในเกมที่มี gameplay ที่ยึดโยงอยู่กับความแม่นยำมากขนาดนั้น ที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็เห็นจะมี Ezreal พ่อหนุ่ม skill shot แต่สิ่งที่ออกัสและก็ทีมต้องการคือความรู้สึกของการได้สาดกระสุนใส่ศัตรูแบบในเกม FPS จริงๆ ออกัสพูดต่ออีกว่าถึงลีกจะมีแชมเปี้ยนที่ใช้ปืนอยู่เยอะมาก แต่ก็ไม่มีกระบอกไหนเลยที่ capture feeling ที่เขาต้องการ เพราะงั้นสำหรับแชมเปี้ยนคนใหม่คนนี้เนี่ยจะต้องมีปืนที่ไม่เหมือนกับแชมเปี้ยนคนอื่นๆ และปืนที่พวกเขาเลือกที่จะเพิ่มเข้ามาใน The Rift ก็คือ Assault Rifle ปืนที่เป็นดั่งสัญลักษณ์ของเกม shooting พวกมันมักจะมาพร้อมกับความสามารถในการยิงกระสุนรัวรวดเร็วเป็นชุดๆ ด้วยความแม่นยำระดับปานกลาง ซึ่งจะแตกต่างจากการยิงอย่างบรรจงของ sniper และการสาดอย่างไม่คิดชีวิตของ แอล เอ็ม จี แต่ถึงแม้จะมีคอนเซปต์ที่เจ๋งและก็ปืนที่สุดจะ cool ปัญหาใหญ่ก็ตั้งตระหง่านขวางทางทีมพัฒนาแชมป์อยู่ นั่นก็คือคำถามที่ว่า พวกเขาจะนำความแม่นยำมาสู่การเล่น เอ ดี ซี ที่เพียงแค่กดคลิกขวาก็ยิงไปโดนศัตรูแบบ auto เลยได้ยังไง ซึ่งคำตอบของนัก Develop Champion หัวใสอย่างออกัสก็คือการทำให้ Zeri ใช้ skill shot ในการ auto attack ก่อนที่ทีมพัฒนาคนอื่นๆจะกรีดร้องกันขึ้นมาเนี่ย ออกัสเขาก็พูดต่อว่าการที่เขาเลือกให้ Zeri มีการ auto attack โดยใช้ ability Q ซึ่งแตกต่างอย่างมากจาก เอ ดี ซี คนอื่นๆเนี่ย ก็เพราะว่าเขาต้องการให้เธอนำ feeling ของ FPS เข้ามาในลีกแบบจับต้องได้จริงๆ เพราะว่าถึงลีกจะมีแชมเปี้ยนที่เน้นการยิงและเคลื่อนที่ตลอด จนกว่าที่อีกทีมจะตายหมด ซึ่งก็ถือว่าเป็น core หลักของเกม FPS อย่าง Jinx หรือว่า Kog'Maw พวกเขาก็ไม่ได้ให้ feeling ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือความรู้สึกของการได้เล็งยิง headshot แบบคมๆ เพราะฉะนั้นน้องหัวหอมคนนี้ก็เลยได้วิธีการยิงปืนที่ไม่เหมือนกับใครเลยใน League of Legends และอีกหนึ่ง feeling ในเกม FPS ที่ออกัสต้องการจะ capture ก็คือความจำเป็นที่ต้องเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วตลอดเวลา การ move จากจุด A ไปจุด B เพื่อดักรอทีมที่บุกเข้ามา หรือสลับตำแหน่งการป้องกันเมื่ออีกทีมเปลี่ยนแผนการบุก ซึ่งการไปช้าเพียงแค่เสี้ยววินาทีเนี่ย ก็อาจจะทำให้จังหวะการยิงสังหารหลุดลอยไป ซึ่งในลีกการดักหรือว่าการ flank ศัตรูเนี่ย มันมักจะเกิดจากการ ที พี มาด้านหลัง ซึ่งก็เกิดขึ้นช้าแล้วก็เห็นมาแต่ไกลมากๆ แล้วก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกของความเฟี้ยวฟ้าวเลย ซึ่งสำหรับ feeling นี้ก็เป็นภาพวาดของ Riot Sojo Kim ที่ได้เสนอวิธีการเคลื่อนที่ของแม่สาวไฟแรงคนนี้ให้กับทีมพัฒนา ซึ่งสิ่งนั้นก็คือ Rollerblade ออกัสบอกว่าจริงๆ แล้ว ตอนแรกเขาไม่ค่อยชอบไอเดีย Rollerblade นี้เท่าไหร่ แต่พอเขาคิดถึงความเป็นไปได้ในการที่จะใช้มันเพื่อสร้างการเคลื่อนที่แล้ว เขาก็ยอมรับว่ามันเข้ากับ Zeri มากๆ เขาเห็นภาพเธอเนี่ยใช้มันสไลด์ไปบนท่อเหล็กจำนวนนับไม่ถ้วนในเมืองซอน พร้อมกับที่เห็นภาพเธอสไลด์ผ่านกำแพงใน The Rift ซึ่งมันก็สร้างให้เกิดความเฟี้ยวฟ้าวในการล้อมยิงศัตรู แบบที่ทีมพัฒนาต้องการอยู่ได้อย่างดีเยี่ยม อีกหนึ่งสิ่งที่ทีมพัฒนาดึงออกมาจาก element ของเกม FPS ก็คือการยิงกระสุนทะลุกำแพง นึกภาพเวลาเล่น Valorant แล้วคุณได้ยินเสียงหรือว่ารู้จากการเดาว่าศัตรูกำลังเดินผ่านกำแพง แล้วคุณก็ยิงทะลุกำแพงไปเก็บพวกเขา ซึ่งสุดท้ายทีมพัฒนาเนี่ยก็ได้นำสิ่งนี้มาเป็น ability W ของเธอ ซึ่งเพราะว่าในลีกเนี่ย skill shot มันสามารถทะลุกำแพงได้เป็นปกติอยู่แล้ว ทางทีมพัฒนาเลยต้องทำให้มันมีอะไรพิเศษเมื่อชนกำแพง นั่นก็คือการเปลี่ยนให้มันกลายเป็นเลเซอร์แบบ เอ โอ อี ที่จะโดนศัตรูได้หลายคนนั่นเอง แต่นอกจาก mechanic เกี่ยวกับเกม FPS แล้วเนี่ย ทีมพัฒนายังมีอีกหนึ่งเป้าหมายในการสร้าง Zeri ขึ้นมา นั่นก็คือการพัฒนาแชมเปี้ยนของลีกและ agent ของ Valorant ไปพร้อมๆกัน ซึ่งเหตุผลที่ทำให้พวกเขาอยากจะลองทำเป้าหมายนี้ให้เป็นจริงเนี่ย ก็เพราะว่าผู้เล่นลีกจำนวนกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเล่น Valorant ด้วย มันก็เลยฟังดูน่าสนุกมากๆ หากผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเล่น main ของตัวเองได้ในทั้ง สอง เกม ซึ่งเป้าหมายนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะท้าทายมากๆ เพราะว่าในลีกแล้วก็ใน Valorant เนี่ยมันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนอกจากพวกเราชอบกิน Scuttle Crab เหมือนกัน แต่มีหนึ่งอย่างที่มันค่อนข้างที่จะเหมือนกันอย่างเห็นได้ชัด นั่นก็คือเหล่า character ใน สอง เกมนี้เนี่ยมีจุดกำเนิดของพลังที่เป็นเอกลักษณ์ โดยหนึ่งในการทำงานร่วมกันของทีมพัฒนาของทั้ง สอง เกมเนี่ยก็คือการสร้าง concept art ที่เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Riot Sojo Riot Lone Wingy และก็ Konstantin Sonoy Mestrenko ศิลปิน concept อาวุโสของทีม Valorant ซึ่ง Lone Wingy เนี่ยก็ได้เล่าว่าพวกเขาได้ไอเดียจำนวนมหาศาลเลยในช่วงที่เขา brainstorm กัน มีทั้งผู้ใช้พลังโอริกามิ กราฟฟิตี้ หมอก เวทมนต์แสง โลหะเหลวและเหล็กไหล พลังปรินเตอร์ สาวน้อยเบสบอล หรือแม้แต่ วี อาร์ Gamer Girl และท้ายที่สุดเนี่ยก็มีคนเสนอไอเดีย สาวพลังปลาไหลไฟฟ้าที่เรืองแสงได้ ซึ่งก็เป็นไอเดียนี้นี่เองที่กลายมาเป็นน้องหัวหอมของพวกเรา อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือทางทีมพัฒนาเขาได้บอกเอาไว้ในบทความ Insight ของ Zeri ว่าชาวรูนเทอร่าสามารถเกิดมาพร้อมกับพลังเวทมนต์ได้ ไม่ว่าพวกเขาจะเกิดที่ไหน แต่ในดินแดนที่มันใกล้ชิดกับเวทมนต์มากกว่า อย่างไอโอเนียเนี่ยก็จะทำให้เกิดโอกาสในการเกิดมาพร้อมกับพลังเวทสูงกว่าคนที่เกิดมาในเมืองอย่างพิวโทเวอร์และก็ซอน คือมันดูเป็นหัวข้อที่เอาไปคิดต่อได้ว่า แล้วใน region ต่างๆ ในประเทศต่างๆของรูเทอร่าเนี่ยที่ไหนมีโอกาสในการเกิดมาแล้วมีพลังเวทมากน้อยกว่ากัน แต่เรากลับมาพูดเรื่อง Zeri กันต่อดีกว่า เธอเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นแชมเปี้ยนของซอน ครึ่งหนึ่งของนครฝาแฝด ซึ่งแชมเปี้ยนส่วนใหญ่ในพิวโทเวอร์และก็ซอนเนี่ยถึงจะใช้พลังเวทในการต่อสู้ แต่ก็เป็นพลังจากเทคโนโลยีอย่าง Hextech หรือว่า Chemtech ซะส่วนใหญ่ ซึ่งเวทมนต์ของ Zeri แตกต่างจากคนอื่นๆ เพราะว่ามันกำเนิดมาจากภายในตัวเธอ เธอเป็นเหมือนแบตเตอรี่มนุษย์ที่ไฟแรงแบบแรงมากๆ โดยมิเคล สกิปทูไมลูโอลูโอผู้รับหน้าที่ในการเขียนเนื้อเรื่อง ก็บอกว่าเป็นเพราะว่า Zeri เนี่ยยังเป็นวัยรุ่น และยังไม่สามารถควบคุมพลังของเธอได้ดีทำให้เธอแตกต่างจากแชมป์ในซอนและก็พิวโทเวอร์คนอื่นๆ ที่สามารถควบคุมความแข็งแกร่งของพวกเขาได้เต็มที่ อย่างเจส วิกเตอร์ หรือว่าไว โดยลูโอเนี่ยบอกว่าเธอจะมีความคล้ายกับเอโคมากกว่า แต่จะต่างกันตรงที่เธอเนี่ยซุ่มซ่ามขี้กังวล แล้วก็มั่วซั่วกว่ามากๆ ซึ่งมันก็เหมาะแล้วก็เข้ากับธีมการเป็นไฟฟ้ามากเลยทีเดียว เธอเป็นคนที่ใจไปเร็วแล้วก็ไปไวตามอารมณ์ตลอดเวลา ซึ่งมันก็เหมาะกับธีมของการเป็นสายฟ้ามากเลยทีเดียว แต่พลังระดับนี้เนี่ยก็ไม่ได้มาโดยไม่มีข้อเสียเลย เวทมนต์ของ Zeri เนี่ยอันตรายมากๆ หากเธอเกิดบนพิวโทเวอร์ มันก็คงจะโดนรักษาแล้วก็แก้ไขไปนานแล้ว แต่เธอเป็นชาวซอน ในเมืองแห่งนี้เนี่ยพวกเขามีวิธีในการรับมือ คนที่มีความแตกต่างไม่เหมือนกับเมืองด้านบน ซึ่งสิ่งนี้เองก็เป็นโอกาสให้ทีมพัฒนาเนี่ยได้ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมให้กับเมืองเบื้องล่าง ในลีกมีแชมเปี้ยนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวและวัฒนธรรมของผู้คนในโลกจริงอยู่ไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นความอหังการแห่งบอลิวูดของอักชาน หรือเรื่องราวของการเป็นคนต่างด้าวของซามิรา ซึ่งทีมพัฒนาเนี่ยก็บอกว่าพวกเขาอยากให้ Zeri มีส่วนนั้นเช่นกัน โดยโลนวิงจี้บอกว่าเธอเนี่ยอยากจะให้ Zeri สะท้อนแง่มุมทางวัฒนธรรมของคนฟิลิปปินส์ออกมา ซึ่งเหตุผลเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เพราะว่าตัวเธอเองก็เป็นคนฟิลิปปินส์แต่เพราะว่าวัฒนธรรมการเล่นเกมเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบใหญ่มากๆของชาวฟิลิปปินส์แต่ไม่ค่อยมีตัวละครฟิลิปปินส์โผล่มาในเกมเท่าไหร่เลย เพราะงั้นตอนที่พวกเขากำลัง pitch ไอเดียเกี่ยวกับเด็กสาวพลังปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยโลนวิงจี้ก็คิดว่าไอการที่เธอเป็นผู้ใช้พลังสายฟ้าซุ่มซ่ามที่ควบคุมพลังไม่ค่อยได้ แล้วก็เป็นเหตุให้เกิดไฟดับอยู่บ่อยครั้งในซอนเนี่ยมันดูมีความเป็นฟิลิปปินส์อยู่มาก เธอเล่าว่าสำหรับชาวฟิลิปปินส์การเกิดไฟดับเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆ เธอเล่าอีกด้วยว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีแมงกระพรุนว่ายไปติดสายไฟ แล้วก็เลยทำให้เกิดไฟดับครั้งใหญ่ เพราะงั้นโลนวิงจี้ก็เลยคิดถึงคำคำหนึ่งในภาษาตากาล็อก นั่นก็คือคำว่า kababayan ซึ่งแปลว่าคนบ้านเดียวกันหรือคนจากหมู่บ้านจากเมืองเดียวกัน เป็นคำที่แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมของชาวฟิลิปปินส์ซึ่งมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในชุมชนสูงมาก เธอก็เลยอยากจะใส่วัฒนธรรมส่วนนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในซอน และนั่นก็เป็นหน้าที่ของ Skip to My Luo ที่จะต้องหาทาง blend องค์ประกอบจากโลกจริงอันนี้เข้าไปใน Legion ของรูนเทอร่า ซึ่งลูโอเนี่ยก็บอกว่าเขาชอบไอเดียเกี่ยวกับความเป็นชุมชนนี้มาก เขาบอกว่ามันทำให้เขาสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่น่าสนใจขึ้นมาในซอนได้ คือซอนเนี่ยเป็นเมืองที่ดูจะ dark แล้วก็เป็นที่ที่ทุกคนต้องปากกัดตีนถีบเพื่อเอาชีวิตรอด แต่สิ่งนี้ทำให้ลูโอสามารถสร้างอีกด้านหนึ่งของเมืองแห่งนี้ขึ้นมาได้ นั่นก็คือความเป็นครอบครัวของชาวเมืองเบื้องล่าง และคนที่ช่วยให้เธอสามารถลุกขึ้นมาใช้พลังในทางที่ดีได้เนี่ยก็คือครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างของเธอนั่นเอง อุปกรณ์ทุกอย่างที่เธอใช้เนี่ยมันจะไม่ได้มาจากเหล่า Chem Baron ที่ทรงอำนาจ แต่มาจากของ handmade จากฝีมือคนรอบตัว เสื้อโค้ทจากฝีมือของพ่อที่ลดพลังไฟฟ้าของเธอ จนสามารถกอดคนในครอบครัวได้ ปืนที่แม่ของเธอสร้างจากเศษส่วนในกองขยะ ที่คนแถวบ้านช่วยกันหามา โดยพวกเขาทำสิ่งเหล่านี้ให้กับ Zeri โดยที่ไม่ร้องขอสิ่งตอบแทนใด ๆ ซึ่งก็เป็นเพราะการสนับสนุนและความรักที่เธอได้จากครอบครัวและก็คนรอบข้างนี้เอง ที่ทำให้ Zeri ลุกขึ้นมาแล้วก็ต่อสู้เพื่อชาวซอน และเธอก็ทำมันโดยที่รู้ด้วยว่าหากวันไหนเธอพลาดแล้วก็ร่วงหล่น เธอก็จะมีคนที่พร้อมโอบรับเธออยู่เสมอ และนั่นแหละครับก็คือต้นกำเนิดของ Zeri น้องหัวหอมไฟฟ้าสุดเฟี้ยวฟ้าวของเราสำหรับผมเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอเธอในเกมเท่าไหร่เลยนะ แต่สำหรับด้านดีไซน์เนี่ยหลังจากที่ผมได้อ่านบทความ Insight เพื่อที่จะมาทำวิดีโอนี้เนี่ย ผมว่าผมก็โอเคมากขึ้นนะกับการที่ Riot เขาเริ่ม Step Up อะกับการเพิ่มขอบเขตการดีไซน์ของพวกเขาให้มันกว้างขึ้นอะคือตอนนี้มันมาถึงจุดที่มันต้องทำอะไรใหม่ๆบ้างแล้ว ก็คงจะต้องรอดูกันต่อไปอะว่าแชมเปี้ยนใหม่ต่อจากน้องหัวหอมเนี่ย มันจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอีก แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดยังไงกับ Zeri กันบ้าง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันดู และใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเนี่ย ก็สามารถกดไลค์ แชร์ Subscribe ได้ตามสะดวกเลยนะสำหรับวันนี้ผมแม็ก The Game Room ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใน Summoner Rift ครับ โอซือ